แต่มันไม่มีเน็ตนะ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ ผมอยู่ที่อำเภอคีรีรัตน์นิคมครับผม บ้านพี่เล็กนะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป เอาจำปาดะใช่ไหมพี่
ใช่ครับไปดูจำปาดะ
ครับผม
ทางอีสานไม่มีใช่ไหมครับจำปาดะ
ไม่มีครับไม่มี
ทางมันก็ต้องลำบากนิดหนึ่งนะครับต้องผ่าน
<laughs> บรรยากาศสวนยางพี่น้องร่มรื่นครับผม ตอนนี้เราโดยสารมากับ โฟวิว พี่เล็กนะ
ครับ
สายลุยครับผมพี่เล็กวันนี้พาน้องมาทัวร์ ตอนนี้เราจะมา เอาจำปาดะนะผลไม้ที่
ใต้ผลไม้
ทางใต้ครับผมแต่คิดว่าทางภาคอีสานไม่มีนะ ผลไม้ที่ หอมหวานอร่อย
โอ้โอปักใต้บ้านเรา โอ้โอปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา
อันนี้ขึ้นกับ คีรีรัตน์นิคมใช่ไหมครับ
นะ ใช่ครับเดี๋ยว
เป็นตำบลอะไรครับ
ตำบลถ้ำสิงขรนะครับ
อ๋อตำบลถ้ำสิงขรครับผม
ครับเดี๋ยวเราก็เดินลงไปนิดหนึ่งครับเดินไปถึงมันเจอลำทานลงไปต่อ
โอเคครับผม
ไปให้ถึงนะครับไปถึง
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับผม
ครับต้นจำปาเห็นไกลๆอ่ะ
อ๋อนี่มังคุดใช่ไหมครับ
ครับ
สด
ชิมก่อนน้องมัน
สดสดจากต้นเลยนะครับเมื่อกี้พี่เล็ก
นี่นี่ครับ
สอยลงมาอ๋อนี่ลูกนี้ก็
นี่ลูก
มีเยอะอยู่ครับผมอ๋อใกล้ๆเลยครับ
นี่ไงลูก มันยังไม่สุกแต่ที่นครเขาชอบ
ใช่ไหมครับโอ้
เอานี่เลยพี่แกให้ลองชิมอันนี้ก่อนหวานมันหวานนี่ไง
โอเคครับผม
นี่ที่เอาได้ครับกินใกล้ๆ
ครับผม
เนื้อขาว เยอะเลย
โอ้น่าทานมากครับผม เดี๋ยวนี้วางก่อน
วางก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บ แล้วเราเข้าไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูต้นจำปากัน
อืม สุดยอด
สุดยอดเลยเหรอ
อร่อย โว้ อันนี้เราเดินลัดเลาะไปตาม สวนยางพาราครับผม หอมมากพี่เล็ก กลิ่นโชยมาถึงนี่เลย เจอแล้วครับพี่น้อง อันนี้คือต้นจำปาดะครับผม เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ครับผม ลูกจะคล้ายๆขนุนใช่ไหมพี่เล็กแต่ลูกจะเล็กกว่านะ
ใช่ครับใช่
เล็กกว่าแล้วก็ยาวกว่า
อืม
แล้วเราลงไปไหมอ่ะ นั่นจะเป็น ลำธารนะ
ครับลำธาร
ครับ บรรยากาศดีมากพี่น้อง เหมือนอยู่ท่ามกลาง ธรรมชาติป่าเขา
เดี๋ยวพี่ส่ง
นี่คือเจ้าของสวนครับผม พี่เล็ก เริ่มสอยเลยเลยกัน แล้วเราดูยังไงพี่ว่าลูกไหนมันสุกไม่สุก
ดูจากขั้วมันแหละถ้าเหลือง
โว้ว โอ้ลงลำธารไปนะ
โอ้
ดังตุบนะ เดี๋ยวเราค่อยลงไปเก็บนะ ไปแล้วสอง
ขึ้นต้นไม้ไม่เป็น รอให้มันหล่นอย่างเดียวไม่เหมือนลุง
<laughs> สูงมากครับพี่น้อง นู่น
มันไม่ถึง
เอาที่มัน ต่ำๆนี่ได้พี่
ตรงไหนฮะ
นี่เนี่ย
นี่
ไม่ใช่
นี่
โอเคครับ แต่ยุงเยอะมากเลยพี่เล็ก อ่ะเดี๋ยวเราลงไปเก็บกัน เอากระมังไปใส่เลยใช่ไหมพี่เล็ก เดี๋ยวตามพี่เล็กไปเลยครับผม แต่ทางชันมากพี่น้องโอ้ เป็นลำห้วยนะ โอ้หอมมาก กลิ่นจำปาดะครับผม เห็นบอกทาง สุราษฎร์เขาจะมี ประเพณีครับพี่ กินจำปาดะใช่ไหม มันเป็นช่วงเดือนไหนครับพี่เล็ก
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
เห็นเมื่อวานเห็น พี่นายเขาบอก นี่เป็นลำธารครับผม น้ำใสเชียว เมื่อกี้มันแตกอะพี่ ผมรู้ว่ามัน
ที่เอา
แตกนานนะ
เดี๋ยวค่อยใส่
นี่ครับลูกจำปาดะ
มันมียางเดี๋ยวค่อยใส่ถุงดำ
ครับอันนี้เป็นลูกที่ อาจจะมันร่วงลงมานะแล้วมันก็แตกนะอาจจะมี กระรอกหรือว่า อะไรมากินไปแล้วนะ แต่หอมมากพี่น้อง ดูเม็ดเหมือนขนุนนะ แต่ว่า หอมหวานกว่าใช่ไหมครับพี่เล็ก
ล้างยางในน้ำ
เมื่อกี้เราสอยลงมามันเป็น4 ลูกใช่ไหม
ไม่รู้นี่ มันนี้ก็สุก
สุกไหม
สุกแล้ว หอมแล้ว
นะ
หอมมาก
หอมมาก นี่ครับผมจำปาดะ แต่ลูกจะไม่ใหญ่นะพี่เล็กก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่
ลูกนี้ก็สุกใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ได้แล้วครับ5 ลูกแล้วกัน ต่อไปเราจะ เอาไปล้างน้ำใช่พี่เล็ก
ล้างน้ำเอายา
ล้างยางมันออกนะ โอเคครับผม
อืม
ล้างในลำธารเลยนะ
ใช่ครับ
นี่แหละคือข้อดีของการอยู่ตามธรรมชาตินะพี่เล็กเนาะ
ลูกนี้ก็จะสุกแล้วเนาะนี่ครับ ลูกนี้ก็สุกแล้ว โอ้ยสุกหลายลูกแล้วเนี่ย
ครับ
โอ้ยกลิ่นคงฟุ้งไปหมด
ถ้าตามลำห้วยนี่มัน ลำคลองนี่มันมีปลาไหมพี่เล็ก
มีครับ
อืม
มีตะภาพด้วยนะ
ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ตอนนี้ภารกิจของเราก็ลุล่วงแล้วละกัน กับภารกิจมาเอาจำปาดะนะ กับพี่เล็ก พี่เล็กโบกมือหน่อยพี่เล็ก ขอบคุณพี่ชายด้วยเลยกันครับผมกับพี่เล็ก ใครที่มาทางอำเภอคีรีรัตน์นิคมก็มาเยี่ยมยามได้เลยกันนะ กับ Facebook วัชรินทร์ช่างสุวรรณครับผม